มันกินได้ยังไง
อ๋อๆๆๆมึงรู้ไหมกูเป็นไรเนี่ย
เลย มันก็เป็นแค่คนที่คอสเพลย์นั่นแหละ
ก็ทำยังไงได้ก็ไม่ได้เกิดมาบนกองทอง
เสือธนพลอะ
เล่นอนิเมะ Last Stand ทั้งวัน
เหี้ยอะไรสัตว์
เฮ้ยมันอะไรอ่ะเฮ้ยมันทำอะไรอ่ะ
เหี้ยอะไร โอ้
เหี้ยเลยวะ
โอ้เหงา
เฮ้ยไอ้ป๋อมึงจำ game pass ที่เราเคยคุยกันได้ป่ะตอนที่เรามาเล่นครั้งล่าสุดอ่ะ
โอ้โฮเฮ้ โฮโอ้โฮ เฮ้โฮ โอ
จะบอกนะว่า
้เฮโฮ
ไอ้เฮียตูนแม่งซื้อจริงไอ้เฮีย
เต็มมือมาแล้ว โอ้บ้าเกมไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาไปทำงานมาได้ตังค์มาไม่รู้จะไปทำอะไร
โอ้
เอ้ามึงไม่เก็บไว้ไหล
ไอ้เหี้ยไม่เก็บแล้ว
มาทำคอนเทนต์ไง
เฮ้ยลงทุน
เยอะ กูนับถือมึงว่ะ
กูอุตส่าห์ซื้อมาพร้อมกับชุดไททันเลยนะเอามาไล่แดกคนในเนี่ย
ขายวิญญาณให้อัลกอริทึม
เอ้า
ง่อม
มึงไม่ไปจับเขามาแดกไอ้เหี้ยมึงทำตัวอย่างเงี้ย
เฮ้ยโอ โดน
เอาด้วย ขอโทษ
สนุกมากถ้าได้กินมึงอ่ะ
เฮ้ย
กูกินมึงแล้วกูจะกลายเป็นผู้สืบทอดบรรพบุรุษไททัน
แล้ว game pass มันเป็นไงวะแบบเดินเข้าไปแดกได้เลยอะ
มันจับได้เลยเหมือนจับปกติอ่ะเหมือนจับพื้นปกติอ่ะ
โอ้ชิตเหี้ยยังไม่เข้า
ไอ้ปล่อยแม่งเข้าเกมเลยเอาเข้าเลยเนาะ
อุ้ยเจ็บใครปาหินใส่กูวะ
เข้ามาละ เฮ้ยเจอไอ้แซงเลยเฮ้ยแป๊บนึงปรับภาพสูงกัน
เฮ้ย มันมาแล้วว่ะ Oh my
เฮ้ย
อร่อยอร่อย
gosh
เจอมาแล้วเจอมาแล้วกูเจอมาแล้ว
อร่อย
โอ
เฮ้ย
้ยโอ้
เฮ้ยเฮ้ย ดูกันเองละ
โอ้
มันมาแล้ว
เฮ้ยไททัน
ย
มันมาแล้ว
โอ้
ไททันบ้านรอ
โอ้ย แต่ท่านนั้นหลอกมันแดกเข้าไปแล้ว
โอ้ย
ไม
โอ้
่
โอ้
อย่างเหี้ยอะไรไอ้สัส โอ้หยิบปลาอย่างเงี้ย
โอ้ยโอ้
เฮ้ยมัน
ย
โจมตี
เฮ้ยมึงเป็นไททันเหมือนกูไหมเนี่ยมึงจะปาหิน
โจมตี โจมตีโจมตี
โจมตี
ใส่กูทำไมอ่ะ
โจมตีโจมตีมันโจมตีมัน
เฮ้ยไอ้ป๋อมันปาหินใส่กูมึงก็เป็นไททันไม่ใช่เหรอโอ้ยโอ้
โอ้
เฮ้ย
ย
ย
ไม่นะ
ไอ้สัตว์เอ้ยปล่อย
เออ
ทำไมแล้วทำไมท่าจับเป็นอย่างนี้วะ
เวียนแดกมึง
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย
โอ้ชิตอ้าวเปลี่ยนใหม่
เอาแมงวะเฮ้ยมันลอยได้มันเปิดแฮกไอ้เหี้ย
โอ้
โอ้ไอ้เหี้ยมึงจะปิงไปไหนวะ
นี่มันปิง
ลองมองขึ้นไปบนฟ้า
มันไม่มาหากูอีกไอ้
เฮ้ยกูเห็น
มั่วกูเองเหรอสาธุ
เหี้ย น่ะ อยู่จับกูอยู่จับกู
หน่วยสำรวจโจมตีมัน
โจมตีโจมตีโจมตี
ไม่นะท่านรีวาย
โอ้ยทำไมกูจับแม่งไม่ได้วะไอ้เหี้ย
ไม่นะท่านรีวาย
อ้าวไม่
ผมจะช่วยคุณเองคุณรีวายโอ้
ไม่
ออกนอก อย่างเหี้ยไอ้สัตว์ปลาออกนอกแมป
อ้าวกูจะเกลียดเฮ้ยหยุดละเฮ้ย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 กูโดนกูโดนกูโดนโอ้ไททันโดนแล้ว
โอ้ย เหี้ย เอ้า
ไม่ปล่อยเหรอ
โอ้กูเกิดกูตายอีกแล้วเหี้ยแต่มึงรู้จักตัวเล็กเอ็กซเรย์
โอ้ย
โอ้ยเจ็บ
อ๋อ
เฮ้ยอย่าแดกกู เฮ้ยถ้าจับมันเหี้ยวะ
อือ
โอ้ยเอ้ยอย่างเหี้ยสัตว์
ดูรายต่อไป อ๋อไอ้เหี้ยร่วง
มึงซื้อ game pass มาเพื่อทำอย่างนี้เหรอวะเฮ้ย คุณรีไวผมจะช่วยคุณเอง
ไม่
เอ้ยเอ้ย ไม่จริง
ไอ้เหี้ยร่วงโคตรสโลว์เลย
มันจะเอามึงแล้วมันจะเอามึงแล้ว นี่โอ้ย
โอ้ย
โดนคู่
โอ้ไม่ เอาทำไมไม่
เอ้ย
เฮ้ย
ล้มวะโอ้
เอ้ย
เรียบร้อย
เฮ้ย
มัน
เรียบร้อย
จะตายเหลือ
จะตายแล้ว
จะตายแล้วจะตายแล้วเร็วเร็วเฮ้ยมันขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วช่วยด้วยโอ้ย
นิดเดียวจะตาย อยู่ที่เรา
ช่วย
โอ้
เอ้ย
ด้วย
ไม่จริง
โอ้
เฮ้ยช่วยด้วย เฮ้ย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 ้
โอ
เฮ้ยมันจะเอามึงจะเอากูไปไหนปล่อยกู ไปปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันปล่อยเองกูไม่ได้จะปล่อย
นี่
เฮ้ย
โอ้
ล้มล้มล้ม
เฮ้ยมัน
แต่เพื่อเพิ่มพลัง
เฮ้ยมันโอ้โหไอ้ขี้ขาดไอ้ขี้ขาดตาขาว
อะไรคนเก่งก็ต้องเพิ่มพลังกันทั้งนั้นแหละ
อ๋อมันอุ้มกูได้วะ
เฮ้ยเอ้ย ไอ้ปอ เดี๋ยวปอ
ไม่จริง
กูลังรับไว้เดี๋ยว
ออกไปเลย
เฮ้ย
มึงทำอะไรกูไม่ได้
โอ้ยโอ้ยเจ็บกูต้องแดก
โดน
โอ้ย
เฮ้ยปอ
พลัง
มึงทำอะไรกูไม่ได้เอ้า
ไอ้ปอ
โอ้ยเพื่อนโอ้
ไอ้ปอ
โอ้ยเอ้ย
มึงคืน
มึงสูญพันธุ์แล้ว
ปอเอ้ยอย่า
ไอ้พวก
อย่า
หน่วยสำรวจมึงตายหมดแล้ว
อย่า อยากรู้ว่าไอ้ Robux แดกเพื่อนนี่มันเขียน650ไอ้เหี้ยมึง
กูมี Robux เหลือ
เอา
เฮ้ย
แล้วมึงจะไปแท้บันไดทำไมกูกำลังจะขึ้นไอ้เหี้ย
กูมี Robux
เราขึ้นได้ไม่ต้องจำเป็นต้องใช้บันได
เฮ้ยทำอะไรกันอยู่ข้างในกันสองคน
มันเจอแล้ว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 
นั่น
เฮ้ยแต่กูยังไม่มีพลังมากพอที่จะปราบพวกมึงหรอก
เฮ้ยเราก็ต้องปราบมันตอนนี้ดิวะ
พอไป คิดว่าทำได้ก็ลองดูโอ้ย
เฮ้ยทำไมตัวมันเปลี่ยนไปวะเกิดอะไรขึ้นวะเหี้ยอะไรวะน่ะเพื่อน้กูไม่ใช่แบบนี้
โอ ย ไปเนาะเหี้ยมันปาโคตรแรงเลยมันตัวเล็ก
เฮ้ยมันหนีแล้วมันหนีแล้วมันหนีแล้วมันหนีไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันอยู่ตรงบ้านนั้น นะบ้านที่มีธงสี่อันกำลังมุ่งหน้าไป
มาทำเหี้ย โอ้ย
เอาเซกิดูซูเด
โอ้ย
เด
อือ
อืดอืออืออือ
โดนดัก
ขอยืมพลังหน่อย
อือ
โดนดักโดนดัก
โอ้
เฮ้ย
โดนดักใครจะต้องยืมพลังให้ได้
เฮ้ย นี
อุ้ยอุ้ย่อุ้ยเฮ้ยจะตาย จะตาย
เฮ้ย
ฆ่ามันฆ่ามัน
ไปนะ ขอยืมพลังหน่อย
ยืมพลังเฮียอะไร
เอาพลังมาไอ้
ฆ่ามัน
เฮ้ย
หนูเอาพลังมา
เฮ้ยมันแดกไปแล้ว
เฮ้ย
โอ
เฮ้ยโดน้ตู เย้
มึงจะไปไหนเอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยตาย
ตายเฮียตาย
ฮ่าฮ่า เซเกซากาฮิแล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรต้องมาใส่กูวะ
เพราะว่าตอนนี้กูก็คือคนที่เหนือกว่า
เฮ้ยมันบ้าพลังละ
เฮ้ยมึงเหยียบอะ
<laughs> บามนะฮะเฮ้ยกูเจอแล้ว
เฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะกำลังเป็นไททันลิงเลยสัส เจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะไททันลิง
มันตัว ใหญ่แล้วบ้าอำนาจ
ไอ้ปอเราต้องร่วมมาละร่วมมือกับไททันซิก เราจะรอด
ไม่ไหว
อุ้ย ไอ้โคตรแรง
กูอะไททันแขนใหญ่
แน่จริงมันก็ตามมา ดูไททันลิงได้เปล่ากูปาไกล
เฮ้ยแล้วมันไปเปลี่ยนตอนไหนวะ มึงจะเป็นใครกันแน่
เป็นทุกอย่างอ่ะ
เฮ้ย
เออเดี๋ยว
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว นี
เดี๋ยวแช่กำ
่
โอ้
แพงเลย
โอ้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 
ไอ้เหี้ยมันเดินชิวจังวะ
เดินโคตรชิวเลย
ฉันรู้ละฉันรู้ทุกอย่างรู้ระยะทุกอย่างเพราะ
มันอ่าน
บ้าบอ
ว่ามันอยู่ในอาณาเขตของฉันแล้วยังไงล่ะ
รู้ความลับของโลกใบนี้แล้ว
ถ้าเข้าไปใกล้อีกแล้วก็ โอ้ยเหี้ยเข้าใกล้มันก็ป่าไกลกว่าเดิมอีกอยู่ในระยะของฉัน
อ้
เออ
แล้ว
า
โอ้ย
เฮ้ยเอ้ย
อย่า ยังไม่ได้แดกได้ไอ้เหี้ย
กูหนีดีกว่า
เฮ้ยมึงหนีเหรอไอ้สัตว์ โอ้ยเหี้ยใครปากูมึงเหรอไอ้สัตว์
จริงไม่จริง้
โอ ย
โคตรน่ากลัวเลย
โอ้ ไททันลิง
เอ้ยเฮ้ยเกือบได้อ้อไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้
โอ้
เรียบร้อย
สัสเอ้ยไม่จริงไอ้เหี้ย
พร้อมขายพร้อมขาย
ไอ้เหี้ยมันกูจะแดกมาได้ 1,000 บาท
ขอโทษนะเพื่อน
ต่อไปก็คือมึง
มาดิ ที่มาทำได้ก็มาดิ
ไอ้คุยมึงเอาหินก้อนเข้าบ้านไปเลย โอ้ยเหี้ยปอบแม่งหนีลงบ้านไอ้คุยแล้วเข้าบ้านไม่ได้นะ
นั่น
<chuckles>
ตัวใหญ่ไปก็ไม่ใช่ดีจะเสมอไป
รายการละห้ามไปใส่เข้าบ้านกูแบน
อุ้ย เหี้ยไปโดนว่ะอุ้ย
ไม่ทำไอ้คุยกูจะพังบ้านหลังนี้ไอ้สัตว์มึงเจอกู
แล้วกูแดกอะไรในบ้านไม่ได้เลยไอ้เหี้ยตัวจิ๋วเกิน
ทำได้มันก็ เฮ้ย
ยัง เฮ้ยมึงออกมาจากบ้านละ โดนกู
ทำอะไรกูไม่ได้
เออมึงทำไปเลย อุ้ย
อียอเฮ
เหี้ยอะไรอะ
เหี้ยอะไรอ่ะ
มึงมาซอมบี้ได้ไงอะเฮ้ยอย่า
เฮ้ยเหี้ยยืนนิ่งดิ
กูยืนนิ่งให้มึงเด็กทำไมอะตัวเล็กกูตัวเล็กไปที่มึงจะจับได้เว้ยเอ้ยไอ้
เฮ้ย
เหี้ย
ตอนนี้มึงทำอะไรกูไม่ได้แล้วไอ้ตูน
โอ้ย เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
เออออกมาไอ้สัตว์
ไม่มีใครหากูเจอแล้ว
เฮ้ย
ไม่มีใครหากูเจอแล้ว
ออกมากูจะพังบ้านหลังนี้แล้วเข้าไปหาพวกมึง
พังดิทำได้ก็พังเลย
ฟังเลยเพราะว่าฉันไม่ได้อยู่ที่นั่นอีกต่อไปแล้ว
มึงท้ากูเหรอ
มาดิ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 
กูเห็นนะไอ้สัตว์อยู่ไหนมึงลงท่อไปแล้วเหรอ
แม่งแดกทีละน้อยชิบหายเลย
เฮ้ยไอ้เชี่ยกูเห็นมันมาละ
โอ้ยเอ้ยโอ้ย
อะไร
ไหล
เฮ้ยไอ้เหี้ยอย่า เฮ้ยมันตัวเล็กแล้วไอ้ปอช่วยกันหน่อยเร็ว
อยู่ไหน
อยู่หน้าบ้านเลยโอ้ยมันจับกู
ไหนวะ
เฮ้ยตกมาข้างล่างแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยนั่นไง
เฮ้ยเจอกูอี เออ ยิงซื้อยาคู นาเลรูหรือยืโวชีตาโอ
โอ้
ข้างนอกนี่
กุโว ซือเลเต ซือซือเม มานี่กูดาบพิฆาตศูนย์ อย่า
เอาไปก้อนเหี้ยเลยมึงผิดเรื่องอะไรเหี้ยตาม
อี
เอามันเอามันเอามัน
มาแล้ว
ยิง
เอามันเอามัน
โอ้ยปาใส่กูทำไม
มันโอ้ย
นี่เอา
โอ้ยเจอกู
เอาไอ้บ้า
<laughs>
อย่าอย่า
โดน
ไอ้เหี้ย
จะล่วงเอ้ย
ไอ้เหี้ย
เออ
ไม่ไททัน
อ๋อ ตึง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 
มัน
ตึง
เออ
เป็นกระบี่มือหนึ่ง
เฮ้ย
นี่ อีกทีเดียวตายอีกทีเดียวตาย
เฮ้ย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 
โดนดักแล้วโดนดักแล้ว
ดักแล้ว ดักแล้ว
เอ้ยเอา
ดักแล้ว
เอา
ดัก
อย่างเงี้ย
มึงเข้าดิ
เอาได้ไอ้สัสเดี๋ยวดูถูก
ไอ้เหี้ยแม่งพอดีกันรู้เลย
<laughs> รูนี้มันสร้างมาเพื่อให้กูฆ่ามึงตายตายแน่
กูได้การแล้ว เฮ้ย
เอา
โอ้
โอ้ยเหี้ยท้ากูเหรอ กูมาแล้ว
เฮ้ยมันจับไอ้เหี้ยมันรูปตัวเองเลย
<laughs> ทำตึกเป็นรูปตัวเองแล้วเข้ามา
เอาเชี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ตามเข้ามากล้าเหรอ
เจอกูกูเข้ามา ดึงตึกออกมา
เฮ้ย
เป็นตัวนี้
เข้ามา
เฮ้ยออกทางนี้
ออก
มาเป็น
เออตามมาแล้ว
อ๋อไปเอามันเราไปเอามัน
เออ
โอ้
โดนไปดิจับมาแล้ว
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
อุ้ยโอ้เอาทำไมโดนกู
เออโดนไปดิรายการละ
โอ้ยเสร็จ
เดี๋ยว โอ้ยโดน
งั้ง
ไอ้เหี้ยกูผิดอะไรอ่ะ
ไม่ได้ฟาดใส่ผู้หญิงไอ้เหี้ยแต่แม่งอยู่ตรงตีนพอดี
เฮียกูกลายเป็นผู้เคราะห์ร้ายเฮียไม่นั่นนะ
แม่งกระเด็นเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันเปิดไฟมันเปิดไฟมันเปิดไฟเฮ้ยไอ้ปอ
เอ้ยมันจับกูได้ไงวะไม่จริงอย่าเอาไว้ อย่า ดิ้นยังไงวะไอ้เหี้ยไอ้สัส ไอ้คุย
เออ
เย้ยเดี๋ยวจะแดกได้ไอ้เหี้ย
อย่าอย่าอย่า
เงินรายต่อไป เงินรายต่อไปปอเปีย
ไม่ไม่
เออมึงวิ่งหนีทำไมมึงก็หนีไม่พ้นหรอก
อย่า อย่าทำฉันอย่า
เออ เออ เปิดลักฟ้านะเว้ยไม่มีทางหนีมึงหรอก เออโอ้ยเหี้ยมึงจะโดดลงไป
เอากูก็ต้องหนี
ไอ้หนีมาเจอไอ้เหี้ย
ทำอะไรกูไม่ได้มึงทำอะไรกูไม่ได้
ไอ้
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาไอ้ปอ บอกขึ้นมา
หลบดิเออกูตามมาแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้
ไอ้เหี้ย
หลบได้หลบได้ <laughs> มาดิแน่จริงมาดิสัสเอ้ยไอ้กระจอก
เอาไอ้จะโดนกูโดน
ไอ้กระจอก
เฮ้ยเอา
โอ้ เหี้ยอะไรวะน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยมึงหยุดดิ้นดิ
กูมาช่วยมึงแล้วกูมาช่วยมึงแล้ว
เร็ว
ปา
ไอ้เหี้ยอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
มันจะคว้านกู
มึงมา โอ้ยโอ้ย
โดนเอาไม่โดนไอ้เหี้ย
รายการแล้ว เฮ้ยแล้วผู้หญิงเหี้ยนี่เกี่ยวเหี้ยอะไร
เฮ้ยเอา
เฮ้ยไม่จริงอย่าทำร้ายความบริสุทธิ์โอ้ยชิต มันกินกูไม่ได้มันกินกูไม่ได้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
แต่กูกินมันได้
นี่
เฮ้ย มาเหรอ
ควยอะไรควยอะไรควยอะไรโอ้ย
ไม่ได้งง
กูหนีมาใช้ชีวิตกับมิคาซาตอนนี้
เฮ้ยกูรู้เลยมันอยู่ไหน
นี่
เยอะ
เอ้าไอ้เหี้ยมันออกเกมไอ้ควาย
<laughs> วิธีทำให้ไม่ต้องโดนกิน
มึงอยู่ในห้องใต้ดินนะ
เออลองไปหาดูกูจีที่นั่นก็ได้
เฮ้ย ลงใต้ดิน
กูรู้มึงอยู่แถวนี้เพราะตอนก่อนกูจะไปแดกไอ้ป๋อกูเห็นมึงอยู่
เออมึงหาเลยมึงหาเลยมึงหาเลย
เฮ้ย
<laughs> หาไม่เจอดิ
แล้วมึงมองเห็นกูไหม
กูไม่บอกหรอกแต่มึงรู้
เฮ้ยไม่บอกเดี๋ยวรู้
มันอยู่ไหนวะบันไดกูทำลายหมดแล้วนะ
มึงลองกดแท็บดูดิ
กูอยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารแล้ว
สอง
โอ้ชิต
โอ้ shit
เกิดอะไรขึ้น
อย่า
โอ้
เอา ไอ้เหี้ย
โดดลงไปตายแล้วก็
ไอ้เหี้ย
ออกไป